รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแป๋มจัดเป็นรถเก๋งทรง ห้า ประตูแฮชแบ็กคันนี้เลยนะคะ เผื่อใครนะคะกำลังตามหารถเก๋งสวยๆไว้ใช้งาน ต้องการเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ ไม่ชอบทรงซีดาน จัดคันนี้เลยค่ะ เป็น Honda HR-V นะคะ หนึ่งจุดแปด RS รุ่นท็อปเลยค่ะ สีดำสวยๆเลยนะคะ รุ่นท็อปนี่ออปชั่นครบจัดเต็มแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้มีหลังคาซันรูฟด้วย สภาพไม่ต้องพูดถึงสนุกคานะคะ รถสวยสภาพเกรด A ทุกคันนะคะ คัดทุกคัน ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ โครงสร้างเดิมสวยกริบแน่นอน Honda HR-V คันนี้นะคะ โฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาพิเศษแน่นอนนะคะ วันนี้จัดให้เลยนะคะ ไปดูได้นะคะ ย้อนกลับไปดูในช่องแป๋มได้เลยนะคะ แป๋มเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตอนนั้นราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้นะคะ ส่งท้ายปีแล้วนะคะ เราต้องการผลักดันการขายเคลียร์สต็อกนะคะ รับไปเลยค่ะนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ แคปหน้าจอ inbox หรือโทรมาได้เลยนะคะ เอาไปเลยค่ะ ส่วนลดอยู่ที่ สี่หมื่น บาทเลยนะคะ จาก เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอาไปเลยในราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับ Honda HR-V คันนี้ หนึ่งจุดแปด RS สีดำโฉมปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครต้องการออกรถ ศูนย์ บาท ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ามาเลยค่ะ แปมจัดให้เลยนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวแปมจะพาไปดูนะคะ ด้านในด้านนอกทุกซอกทุกมุม ก่อนอื่นกดถูกใจเป็นกำลังใจให้แปมหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ จะได้ไม่พลาดรถสวยเกรด A คันต่อไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลย ด้านหน้าของเขานะคะ ไฟหน้านี่ขาวใสกริบเลยนะคะ ไม่เหลืองไม่หมองไม่ขุ่นนะคะ ไฟหน้าได้เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะคะ มาพร้อมไฟ daylight นะคะ ไฟส่องสว่าง เวลากลางวันนี่ กระจังหน้าสวยๆค่ะ เป็นโครเมียมรมดำนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ เป็นรังผึ้งนะคะ เป็นรังผึ้งนะ แล้วก็มีชุดแต่งนะคะ ตัวสเกิร์ตติดตั้งมาแล้วสวยๆเดิมๆเลยค่ะ นี่สำหรับใครนะคะ ชอบชุดแต่งนะคะ คันนี้จัดเลยสวยจริงนะคะ เอช อาร์ วี ความสูงจากพื้นระดับนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าเผื่อใครแบบว่าชอบเที่ยวหรือว่า ลุยน้ำพื้นที่ขรุขระอะไรอย่างนี้คือเหมาะเลยนะคะ นี่ได้ล้อแม็กนะคะ สวยๆลายใบพัดแบบนี้ด้วย ล้อแม็กปัดเงานะคะ ล้อแม็กปัดเงาตัวนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะลูกค้า ล้อแม็กสวยๆค่ะ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าเลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนิดนึง นี่ นะคะ ปียางนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ดอกยางนี่ถือว่า ยังลึกอยู่นะคะ ยังลึกอยู่ แต่ว่ายังไงนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแปมได้เลย นี่ตัวชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านล่างก็ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มือเปิด เป็นโครเมียมค่ะนะคะ แล้วก็ เป็นระบบ keyless นะคะ เป็นกุญแจ keyless คันนี้นะคะ เห็นกระจกใสๆแบบนี้ นี่กระจกใสๆแบบนี้ ยังไม่ได้มีการติดฟิล์ม ใครสนใจคันนี้แคปหน้าจอมานะคะแปม แถมฟิล์มให้เลยนะคะ ติดฟิล์มให้รอบคันนะ เดี๋ยวดูด้านในกันต่อนะคะ ภายใน เอช อาร์ วี คันนี้นะคะ จะเป็นสีดำ เป็นภายในดำทั้งหมดเลยนะคะ เป็นภายในดำได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีช้ำนะคะ เบาะหนังปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ด้านในนะคะ ออปชันอย่างที่บอกเลย คันนี้เป็นรุ่น RS รุ่นท็อปนะคะ สเปคเขานะคะ ออปชันจัดเต็มแน่นอน ปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยนะคะ ออปชันครบเลยนะคะ นี่ cruise control นะคะ ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัตินะ แล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย เลขไมล์ปัจจุบันนะคะ อยู่ที่มาแล้ว มายัง รอสักครู่นะจ๊ะ เลขไมล์ไม่ขึ้น เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะ มันไม่ขึ้นนะคะ อ่าหน้าจอนะคะ หน้าจอตัวนี้ หน้าจอจะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ พร้อมกล้องมองหลังแบบเข้าเกียร์ถอยให้ดู นี่ค่ะ มีกล้องมองหลังนะคะ มีเส้นกะระยะให้นะคะ มองเห็นถึงตัวกันชนเลย ภาพคมชัดนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ นี่เห็นไหมเลือกมุมมองได้เลย นี่ กล้องมองหลังนะคะ ใช้งานได้ตามปกติ แอร์เย็นนะคะ เพลงดัง เพลงเพราะนะลูกค้า แอร์เป็นออโต้ด้วยนะคะ เป็นแบบสัมผัสแบบนี้เลย นี่ทันสมัยมากๆ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติทุกจุดนะคะ ฐานเกียร์เป็น piano black สวยๆ เงาๆเลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เบรกมือจะเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้แล้วนะคะ มีระบบเบรกออโต้โฮด้วย ที่วางแก้วสองตำแหน่งนะ กุญแจหน้าตาแบบนี้ นะคะ กุญแจแบบนี้ นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่องเก็บของนะคะ กล่องเก็บของใช้งานได้ตามปกติ ห้องโดยสารสวยมากๆ ด้านบนนี่ไฮไลท์เลยนะคะ หลังคามูนรูฟ นี่ค่ะ ลูกค้า ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะอ่านี่หนูยังเปิดไม่สุดนี่นะคะสำหรับใครชอบเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ดูดาว จัดเลยคันนี้นะคะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมากๆค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติทุกจุดนะคะ เท่มากเลย ตัวนี้รถสวยเดิมไม่มีช้ำนะคะ เห็นไหม ใช้งานได้ตามปกตินะ นี่ไฟห้องโดยสารนะคะ ติดทุกดวงนะ ลูกค้ากระจกแต่งหน้า มีมานะคะ ใช้งานได้ตามปกติ รถสวยเดิมไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน นี่ สวยๆ ออปชั่นครบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ Cruise Control Paddle Shift ระบบความปลอดภัยครบหมดเลยนะลูกค้า เพดานนะคะ สวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ คันนี้เราปรับสภาพให้นะคะ ทำสปาให้นะคะ ภายนอกภายในห้องเครื่อง สปาให้หมดทุกจุดก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ สปาชุดใหญ่ไปเลย นี่หัวน็อตไม่มีถอดแกะไขเลยนะคะ หัวน็อตเนียนๆสวยๆ รับประกันนะคะ คันนี้รถสวยโครงสร้างเดิม ลูกค้าสามารถเช็คประวัติข้อมูลประวัติศูนย์แหล่งที่มาได้หมดเลยนะคะ กระจกเป็นปรับไฟฟ้าหมดนะคะ ออโต้ซ้ายขวานะ คันนี้รถ ห้า ประตูนะคะ ดีไซน์สวยค่ะ มือเปิดด้านหลังจะอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ เปิดออกมานี่ดูนะคะ เอช อาร์ วี ไม่ไม่แคบนะคะ ลูกค้า ถือว่าห้องโดยสารเขาค่อนข้างที่จะกว้างเลย นั่งสบายแน่นอนนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถได้ดีมากๆค่ะ รถสวยเดิมไม่มีช้ำค่ะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ มาดูรถมาทดลองขับกันได้เลย รถคันนี้อยู่กับแปมนะคะ ที่ร้านสนุ๊กคาร์ ถนนร่มเกล้าค่ะ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ ใกล้มีนบุรี ใครมาไม่ถูกโทรหาแปมเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไข เผื่อใครนะคะ อยู่ต่างจังต่างจังหวัดดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้ก็สามารถโอนจองมาหาแปมได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาแปมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ทั่วประเทศเลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายอนุมัติไวไม่ยุ่งยากค่ะ อามาดูตัวรถกันต่อนะคะ โลโก้อยู่ครบนะคะ โครเมียมเงาเงาสวยๆ ให้ดูนะคะ ไม่มีคราบกากคราบเกลือนะคะ เนียนๆสวยๆเงาเงาค่ะ ลูกค้าสภาพดีๆแน่นอน ไฟท้ายไม่มีเหลืองไม่มีหมอง แล้วก็ไม่ขุ่นนะคะ ใสๆแล้วก็สวยๆเลยนะคะ โลโก้อยู่ครบหมดทุกตัวอักษร เนียนสวยกริบจริงๆ อ่ะเดี๋ยวแปมเปิดให้ดูฝาท้ายนะคะ สำหรับแปมส่วนตัวก็ชอบนะคะ รถห้าประตู มันดูสปอร์ตดีนะคะ แล้วก็สามารถขนสัมภาระชิ้นใหญ่ได้นะคะ นี่สวยๆเลย ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ เผื่อใครแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้ก็ตอบโจทย์นะลูกค้า อย่างนี้ก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าขายของตะลงตลาดอะไรอย่างนี้ต้องการขนโต๊ะขนของนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะ เพราะว่าถ้าบางทีเป็นรถซีดานเนี่ย อาจจะใส่ของชิ้นใหญ่ไม่ได้นะคะ นี่หัวน็อตนะคะ เนียนสวยแบบนี้ไม่มีแกะถอดไขนะคะ ไม่มีแกะถอดไขฝาท้ายแท้เดิมแน่นอน รับประกันเลยนะคะ ฝาท้ายแท้เดิมไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ออกรถไปถ้าตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนหนักนะคะ เอามาคืนได้เลยนะคะ ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะลูกค้า นี่ค่ะ แม่แรงนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือ ยาไหล อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมส่งมอบเลยนะคะ ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ เนื้อคู่คุณรออยู่นะคะ คันนี้รีบจับรีบจองกันเข้ามานะคะ ตอนนี้ยังว่างอยู่นะ ใกล้เทศกาลแล้วนะคะ ใครยังไม่มีรถไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ หาของขวัญให้ตัวเองหรือพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ จัดรถสวยๆ สภาพดีคันนี้สักคันหนึ่งนะคะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะ หรือว่าติดอะไรตรงไหน แบบนี้นี้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขนะคะ ปรึกษาก่อนได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ สวยกริบแน่นอนนะคะ มาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ เล่มทะเบียนก็มีพร้อมโอนนะคะ ไม่เคยชำรุดหรือสูญหายเลย โอ้โห คอนโซลหน้าเนียนสวยมาก ไม่มีคราบกาว ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าออกรถไปสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ เราสปาให้หมดทุกซอกทุกมุมดูแลให้หมดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ลูกค้าออกรถไปมีหน้าที่ใช้แล้วก็ผ่อนรถอย่างเดียวเท่านั้นเองนะคะ ที่เหลือเราดูแลให้เสร็จสรรพหมดแล้วนะคะ แผ่นเพจปีผลิตนี่ชัดเจนเลยเลขเครื่องเลขถังนะคะ ชัดเจน ตรวจสอบแหล่งที่มาเช็คประวัติศูนย์ได้หัวน็อตนี่ ไม่มีถอดแกะไข ไม่ใช่รอยแต้มสีเนียนๆสวยๆแบบนี้ โครงสร้างเดิมค่ะ ไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อม รถสวยเดิมๆเลย ใครสนใจรีบเลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบอร์แปมนี่สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ ถ้ากลัวลืมเซฟเบอร์ไว้ก่อนได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก ค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ เดี๋ยวแปมพาไปดูนะคะ ต่อเลยในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ ไอ วี Tech เลยนะคะ เครื่องยนต์เบนซินขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ถือว่าอัตราเร่งนี่ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วสภาพห้องเครื่องนี่สวยๆเดิมๆกริบๆทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าดูค่ะ สภาพนี่สมบูรณ์นะคะ พร้อมส่งมอบเลยนะ ห้องเครื่องสวยๆค่ะ เครื่องเดิมๆให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนี่ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ น้ำมันเครื่องแห้งๆค่ะ ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ ส่วนน้ำมันเครื่องนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ ตรงนั้นไม่ต้องห่วงแบตเตอรี่นะคะ เช็คค่าแบตให้ก่อนส่งมอบเลยนะนี่ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ทุกอย่างอยู่ครบค่ะ ฝาครอบเครื่องทุกอย่างต่างๆ อุปกรณ์นะคะ สภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งานไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ ลูกค้าไม่มีหลุดหล่นหายนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะอ่ะให้ดูนะคะ ซอกทุกซอกทุกมุมนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะถอดไขนะคะ รับประกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิม ฝาหน้าแท้เดิมค่ะ หัวน็อตไม่ไม่ใช่รอย แกะถอดไขจริงๆนะคะ ไม่มีรอยจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช่รอยแต้มสีนะ ลูกค้ามาดูรถจริงกันได้นะคะ นี่สติกเกอร์สติกเกอร์มอกยังอยู่เลยนะคะ รอยซีลเนียนๆสวยๆแบบนี้นะคะ ฝาหน้าแท้เดิมค่ะ รับประกันได้นะคะ เจ้าของเก่าคือดูแลรักษารถได้ดีจริงๆนะคะ เจ้าของคนเดียวนะลูกค้า เจ้าของคนเดียวนะคะ รถสวยเดิมไม่มีช้ำค่ะคันนี้นะคะ ใช้งานต่อได้ยาวๆแน่นอนลูกค้าค่ะ รถสวยๆเดิมๆค่ะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอค่ะ ตัวโครงสร้างมาดูรถจริงกันได้ค่ะ นี่คันนี้นะคะ ใครสนใจ Honda เอช อาร์ วี คันนี้จัดเลย โทรหาแป๋มเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด นะคะ RS รุ่นท็อปเลยสีดำ โฉมปี สองพันสิบแปด ค่ะ จากราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เอาไปเลยส่วนลด สี่หมื่น นะคะ ราคาเหลือเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าว่าแป๋มจะเอารถสวยๆ รุ่นไหนมาให้ดูกันอีก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ